Listen to me,
การเป็นคนบ้าก็
and I'll get us out of here.
ใช่ว่าจะเป็นเรื่องไม่ดีเสมอไป
Don't let these crazies spot you. Move into the shadow. They can't see you in the darkness.
โอ้ย โอ้ เฮ้ย ฮะ พ่อกินหยัง ฮะ โอ้ บ้าเอ้ย พวกเขาเป็นคนบ้า ที่ถูกกระทำอย่างสัตว์ เข้าเรื่องกันดีกว่านะฮะ ขี้เกียจ พากย์มัวจั่วละ เอาล่ะครับ เอาเฮ้ย อุ้ย อุ้ย โอ้โห แม่งเอ้ย what the fuck
If you make a noise, they'll hear you.
ไอ้พวกนี้มันประสาทหลอนครับ โอ้ย ยิงแล้วใหญ่ เอ้ย เฮ้ย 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 พ่อกินหยังอะ ปลา ขี้
How are we gonna survive this if you can't sneak past a couple of whack jobs?
What the อ้าว
Huh?
ขอ ไว้อะไร 10 วิ
We might need that syringe. This guy stands between you and freedom.
I don't want to hurt anybody.
เราเจอเอเนี่ย
If he sees you, he will kill you, understand?
อะไรเนี่ย
Waste him.
But he's a nurse. He'll help me. This is insane.
Go on, try it.
เราต้อง
See how it feels to own a life.
หาทางหนีออกไปจากนรกแห่งนี้
Go on!
ตาย แล้วก็ตาย
It was
Killed him.
เกมแม่งออก แนว
I feel sick.
จิตประสาทหลอนนะฮะ เล่นทีแบบ อย่างนี้เลยครับ เห็นแล้ว นึกถึงตอนเราเข้าไปขี้นะฮะ สยองเกล้า เอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ โอ้ย อะไรวะ ตกใจหมด ขับตอนรีบวิ่งก่อนดีกว่า หนีไปอยู่นี่
You have to take this psycho down, Danny.
เฮ้ย ชิบหาย
No, I can't.
ตัวเบลเลอร์เลย
You don't have a choice.
แล้วเพื่อนมาเราไปตรงนู้นได้ยังไงเนี่ย ทิ้งกูคนเดียวอย่างนี้ได้ไง เอ้ยเพื่อนเราเป็นพวกกันนะ เฮ้ย บ้าเอ้ย บล็อกหยังซักกระบอก บล็อกหยังซักกระบอก บล็อกหยัง อ่ะ นี่ซ้าย ซ้ายฮุก ขวาซ้ายฮุก นี่ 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 ตีน ตีเลย จบ จบข่าว นี่ฮะ เกมก็ไม่มี อะไรมาก
You did good, Danny.
ไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรมากนะฮะ
Now go find some first aid. Patch yourself up. Now get the syringe.
นี่เข็มฉีดยาบ้องขนาดนี้ไม่ฉีดควายนะฮะ เล่นก็มาฉีดคนบ้านะ แล้วเพื่อนเรามันก็ หายไปเลย เฮ้ย ผีมาเนี่ย โอ้
Hide in the shadows. These guys are vicious, remember?
ซ่อนในความมืดครับ
If that guy lives, we're dead.
ตายโดนโดนแน่ๆ โดนแน่ๆโดนแน่ๆแล้วงัดขึ้นเอ้ย เกมโคตรโรคจิตเลยฮะ ฟัก เราต้องเอาศพมาซ่อนก่อน แต่ว่าตอนนี้คงไม่ต้องแล้วมั้ง อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ววางไว้กัน <laughs> เออสะใจเล่นเกมนี้ได้อารมณ์ได้ฟิล ทำอะไร อ่ะเออเจริญแล้วมึง เออรีบหนีรีบหนีก่อน ไปเร็วสิ เรามาดูมวยกันครับเรามาดูมวยกันครับเอ้ย เอ้ย เอ้ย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 ลุกขึ้นลุกขึ้นเอ้ยตายตายแล้วมึงตายแล้ว มึงจะตายใครตายช่างแม่งครับไม่สนใจไปก่อนแล้ว เรารอดไปพอ เออตบหลังมือแหละ โอ้โห พูด ทำไมมันเป็นอย่างนี้ What the ตัวขาดครึ่งโอ้พระเจ้าจอร์จ โอ้โหตายแล้วตายแล้วกดไม่ได้เลยโอ้รีบ โอ้ย จะอืย ยืยอะไรขาดครึ่งเนี่ย อ้าวเพื่อนเป็นไงบ้างเพื่อน เพื่อนเพื่อน อะไรให้เราเกาะกำแพง
Hey, Mendez! You down there? Mendez! Mendez!
อ้าวเฮ้ย
I'd take it slowly if I were you.
<laughs> บัก เกมแม่งบัก ให้เราเกาะกำแพงอย่างนี้ครับ จากนั้นเราก็ เฮ้ยขอโทษนะเพื่อน แล้วก็เดสมอลเล่ฮะ ซอยโยนาระเพื่อน มีคนตายวะเนี่ย ก็เป็นเรื่องปกตินะถ้าโรงพยาบาลบ้ามันแตกเมื่อไหร่ก็ผู้คุมก็ชิบหายหมดนะฮะ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย คือวิธีการ บำบัดอาการทางจิตอย่างเงี้ยเขาจะไม่ทำแบบปกติครับแต่ว่าเขาจะ อย่างเงี้ยครับเขาจะอย่างเงี้ยฮะ อย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยครับ เขาจะอย่างเงี้ยครับแล้วกูก็ไม่กูก็ไม่อยู่แล้วครับ โอ้โห เนี่ยครับเขาจะทำอย่างเงี้ยครับเราก็จะทำอย่างนี้ครับนะฮะนะครับแก้แค้นครับ เพื่อความชัวร์ครับ
Feels good, doesn't it?
เราก็เก็บของนะฮะ เราก็เป็นคนบ้านะครับ หรืออาจจะไม่บ้าแต่โดนฉีดยาจนกลายเป็นคนบ้าก็เป็นได้นะฮะ เพราะสมัยก่อนมันก็เถื่อนๆอย่างเงี้ยครับรักษากับเถื่อนๆฉีดยา แบบทรมาน อะไรอย่างเงี้ยคนบ้าก็เลยยิ่งบ้าเข้าไปใหญ่อย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยฮะ เนี่ยครับอย่างเงี้ยครับเห็นไหมครับเนี่ยเขาเป็นคนบ้าเขาโดนทรมานไม่ขี้เต็มตัวเลย ขี้เต็มตัวเลยครับเนี่ยครับ ครับเราก็ต้องช่วยสงเคราะห์เขาครับโดยการ ทำอย่างนี้ครับ อย่างเงี้ยฮะ แต่ความสงสารครับ เอาละครับเราก็ตามจะตามล้างไปเรื่อย เพื่อนจะสงสารนายวะ ไปเกิดในภพใหม่ซะนะอย่างเงี้ยครับ เราจะปล่อยเขาทรมานไม่ได้ครับ เราต้องช่วยเขาครับ ไม่มีเลย โอ้โหไม่ต้องช่วยแล้ว แต่ว่าเธอจะผ่านตรงนี้ไม่ได้ต้องปิดประตูให้หมดนะฮะเพื่อมันเป็นแบบระบบความปลอดภัยครับ ปิดประตูให้หมดชึบ อีกบานหนึ่ง หมดแล้วก็ ประตูก็จะเปิดครับ ประตูเปิดแล้วก็ลุยเลย แต่เกมนี้มันก็ละเอียดมากนะเนี่ย วิ่งแต่ละที อะไรแต่ละทียังมีเสียงตลอดเลยครับ
Was in full restraints and the door was locked.
เนี้ยเรา ต้องค่อยๆย่อง โดย การกด control โอ้ยมึงเห็นกูเลยเนี่ยอะ
I don't get it.
เนี่ยเห็นเลยฮะ เอ้ย เอ้ยหลับไป หลับไปไอ้ผู้คุมโสโครกหลับไปตื่นมาทำข้อง
Oh, don't let him out!
เอ้ยโอ้ยบ้าเอ้ย เอ้ยเอ้ย หลับไป หลับไป ตบหมดเลย ปักปักปัก โอ้ยหมดแล้ว ไอ้จำ หลับไป เฮ้ยเหนื่อย นะครับถือว่าเราผิดพลาดนิดเดียวมันก็จะเห็นทันทีฮะเกมแม่งสมจริงเวอร์ครับ เราต้องไปเป๊ะ
The tools of the devil. That's why I jerk off.
เออ มันเด็กปัญญาอ่อน ก็ต้องเข้าใจมันคนบ้า ผมมีวิธี สิ่งที่ช่วย
This freak's gonna find out how pissed I am to be working overtime.
ให้พวกเขา มีความสุขขึ้น เพราะไอ้นี่ครับ ไอ้นี่ครับ แล้วก็ไอ้นี่ครับ เราต้องฆ่านะครับ โอ้โห เลือดโชกเลย ถึงกับอ้วกแตกฮะ เห็นทีถึงกับอ้วกแตกเลยครับ มีบางคน พังกระจก เข้าใจแล้วใช่ไหมคือ What the fuck
That truck's our ticket out of here.
แล้วเราไปที่รถทิ้งถังขยะครับ วันนี้ต้องระวังไอ้ดำครับ ไอ้ดำกับเพื่อนของมันเนี่ยตัวอันตรายครับ
So tired,
เพื่อนมันอยู่ข้างหลังครับไอ้ดำอยู่ตรง
I don't know if I'm asleep or awake.
นี้ฮะ
Why are you hiding? There's no escape.
ตายนะไอ้ดำนะฮะ เราต้องรอบทำลายครับ รอบฆ่า
That's it. No one's gonna push you around.
ต้องรอบฆ่าครับ แต่ฆ่า ตรงไม่ได้นะไม่เห็นครับแล้วก็อีขาวอีกตัวหนึ่งฮะ
No one. Hide the body in the shadows.
นี่ใช้นี่ดีกว่า นี่ อาวุธกระจกด้วย ปาดคอ ปาดคอ คนบ้า
They've seen us. You're gonna have to deal with those orderlies before you get in the truck.
มันจะเห็นแล้ว มันเห็นแค่เงาเรา อ่ะ ดีมาก วิ่งบนไปหาแม่งเนี่ย เชี่ย
This place is haunted. I know it.
นะฮะ นะฮะ ไล่ตามตัวไปเรื่อยๆ มองลูกศรในแผนที่ไว้ให้ดี
That's why I jerk off.
ไล่มัน ไปเรื่อยๆ ไล่มันไปเรื่อยๆ อีกนิดเดียว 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 ตาย ตาย ตายซะ แล้วก็เสร็จ แล้วก็ทำการซ่อนศพนะครับ โอ้เย่โอ้ ท่าเท่อะ โอ้โห โจ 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 มี moonwalk moonwalk ด้วย นี่ moonwalk ทิ้ง moonwalk เก็บศพ นี่ โจ โจ โอ โอ เอาละ ไปที่มืดๆ ที่มันไม่มีใครจะเห็นนะฮะ โอ้ย เห็นสภาพศพแล้ว คนสร้างแม่งโรคจิต แต่คนเล่นแม่งจิตกว่าครับ คนเล่นแม่งจิตกว่าเยอะเลยครับ
You can't leave those bodies in full view.
อ๋อ ให้ซ่อนศพในเงามืด ในความมืด จัดไป หัว หัว โอ้โห ถ้าทุบทีแล้วหัวเละขนาดนี้นะ อือหือ มีกรามด้วย เกมแม่งสมจริงเวอร์รับไม่ได้อ่ะคอยรับไม่ได้ โอเคครับ อันนี้ก็ผ่านแล้วนะฮะ Walk through part 1 ก็ผ่านแล้วนะครับ กับเกม Human Hatman เออช่างแม่งครับ ผมตั้งชื่อว่าเกม จิตตกประสาทหลอนแล้วกัน โย่